Splash Channel.
ธรรมะสวัสดีครับ ผมปอยครับจากธรรมนิเทศ
อันค่ะจากธรรมนิเทศค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Splash Channel Special เวียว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 ว่ายังไง
Splash Channel Special ค่ะ พี่ปอย รู้ไหมวันนี้ไม่ใช่วันธรรมดาธรรมดาเลยนะ
ทำไมล่ะ
ก็เพราะวันนี้ที่บ้านของเรามีกิจกรรมมากมายเลย
ใช่แล้วครับ วันนี้บ้านเรามีกันถึง 3 กิจกรรมนะครับ โดยกิจกรรมแรกคืองานประกาศผลตาราวอร์ด
กิจกรรมที่2นะคะ
กิจกรรมที่ 2 คือกิจกรรมลาสิกขาแม่ชีน้อยฮะ
และที่สำคัญที่สุดนะคะ วันนี้เรามีค่าย SOS ค่ะ และครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 10 แล้วด้วย
ใช่แล้วครับ โดยการ SOS ครั้งที่ 10 นะมีหัวข้อว่าเด็กอวดดีสร้างสถานีโทรทัศน์ครับ
และตอนนี้นะคะ ใครที่จะเป็นผู้แจ้งเกิดบนเวทีตาราวอร์ดไปติดตามดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
If you've had enough, well, you can empty your glass and we can fill it back up.
บรรยากาศ ภายในงานวันนี้มีผู้มา เข้าร่วมงานมากมาย
You know it's up
ทั้งเหล่าสาวิกา น้อยพี่ๆเยาวชน SOS ครั้งที่ 10
to make it all up. So what you making up, I can make it up that you could be loved no matter what. You know the only time is right now, is right where
รวมถึงคณะกรรมการที่มาชมผลงานของผู้เข้าชิงในครั้งนี้ด้วย
เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้น 30 วินาทีเนี่ยมันต้องแบบบอกตัวมันเองโดยไม่มีผู้กำกับมายืนอธิบายข้างๆ คือมันสามารถสื่อสารตัวมันเองได้อย่างครบถ้วน แล้วมันก็ทำให้คนดูเข้าใจว่ากำลังบอกอะไรเขานะคะ
Let's sing to be happy, to feel things, to communicate and be heard. We sing out to protest and to project and to harmonize with birds, whether it's your birthday or your dying day.
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับผู้ที่เข้าประกวดรายการทาราอวอร์ดในระดับอุดมศึกษานะครับพี่รู้สึกยังไงบ้างกับผู้ที่ได้รับรางวัล
It's a
ก็ได้แนวความคิดจากทีมที่ชนะนะคะนำไปพัฒนากับความคิดของตัวเองนะคะ แล้วนำไปปรับปรุงค่ะ
อันนี้ก็คือคำตอบนะของผู้ที่เปิดใจกว้างละวางอคติ ซึ่งเป็นคาถาประจำวันวันนี้ ตอนนี้ครับผมก็อยู่กับผู้ชนะเลิศในรายการทาราอวอร์ดในรุ่นบุคคลทั่วไปนะครับธรรมะสวัสดีครับ
ธรรมะสวัสดีค่ะ
อยากให้พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับชื่อภัสรวินกุลสมบูรณ์นะครับ
แล้วพี่ได้รับอะไรจากรางวัลนี้อะคะ
ผมว่าโดยส่วนตัวผมได้รับความรู้สึกดีตอนที่มีคนดูเยอะๆนะครับผมรู้สึกดีมากเพราะมันเหมือนสำหรับคนทำหนังถ้าหนังของเรามีคนดูขนาดนี้มันจะรู้สึกดี
ยินดีกับพี่ด้วยนะครับที่ได้รับรางวัลครับธรรมะขอบคุณครับ
It's a
หลังจากนั้นเป็นพิธีลาสิกขาของพุทธสาวิกาที่จากอ้อมกอดพ่อแม่มาเป็นระยะเวลากว่า 10 วัน และวันนี้เหล่าพุทธสาวิกาจะได้นำธรรมเตือนใจไปใช้ในชีวิตประจำวัน
In our own eyes. Come on and sing it. Ha la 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 la. Ha la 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 la.
และแล้วการรอคอยก็สิ้นสุดลงกับเมล็ดพันธุ์ใหม่ที่จะมาร่วมกันในค่าย SOS ครั้งที่ 10 เด็กอวดดีสร้างสถานีโทรทัศน์
La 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 la, let's all sing la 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 hallelujah.
กิจกรรมในวันแรกเริ่มต้นด้วยการแนะนำตัวพี่ต้นน้ำและเพื่อนๆต้นน้ำให้รู้จักกัน
La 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 la, let's all sing hallelujah.
ต่อจากนั้นให้น้องๆ SOS แนะนำตัวกันเองบ้าง เพื่อเปิดใจกว้างละวางอคติที่มีต่อกัน
Hallelujah.
วันนี้ก็เรียกได้ว่าเราใช้เวลากันอย่างคุ้มค่าเลยทีเดียว
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่ปอย แต่สำหรับกิจกรรมค่าย SOS10 เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ครับ เรามาติดตามชมกันในวันพรุ่งนี้ดีกว่าว่า พวกเขาจะมีอะไรมาอวดดีพวกเราบ้าง
กับรายการ Splash Channel ค่ะ
ครับผมก่อนจากกันฮะวันนี้ผมก็มีคาถาประจำวันมาฝากคือ เปิดใจกว้างระวางอคติแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับธรรมะ
ธรรมะสวัสดีค่ะ
Splash Channel.